สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ สำนักงานขนส่งจตุจักรหรือ ขนส่งใหญ่ครับกรมการขนส่งทางบกนะครับวันนี้เราจะมาทำการโอนรถยนต์กันนะครับผมซื้อรถมือสองมาทีนี้เจ้าของเก่าเขาโอนลอยมา แล้วก็ทำหนังสือมอบอำนาจมาวันนี้เราจะมาทำการโอนให้เป็นชื่อเรากันนะครับผม เราจะต้องมาที่อาคาร4นะครับผมเฉพาะที่ขนส่งจตุจักรนะให้มาที่อาคาร4ก่อนที่เราจะไปโอนเนี่ยเราต้องมาทำการตรวจสภาพรถก่อนนะครับให้เจ้าหน้าที่ครับตรวจสภาพรถก่อนพวกเลขเครื่องเลขอะไรเนี่ยตรงกับเล่มทะเบียนที่เราได้มาหรือเปล่านะครับผมวันนี้มากัน ถึงนี่ประมาณ 6:30 ได้มาถึงก็เราก็มาจอดต่อคิวได้เลยครับที่นี่เขาเปิดให้เข้าตั้งแต่เช้าแล้ว ครับผมขณะนี้เวลาประมาณ 7:15 นะครับผมเจ้าหน้าที่ก็จะเริ่มเรียกคนที่มาต่อแถวเนี่ยให้ไปตรวจเอกสารเบื้องต้นก่อนนะครับผมก็จะมีพวกเอกสารใบคำขอรับโอน สำเนาบัตรประชาชนของผู้โอนและผู้รับโอนนะครับผมซึ่งจะเป็นการตรวจเบื้องต้นก่อนนะครับเพื่อเช็คว่าเอกสารที่เราเตรียมมาเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะครับผมพอเจ้าหน้าที่ ตรวจว่าผ่านแล้วเช็คและเอกสารเราครบก็จะให้มาคอยที่รถนะครับผมเพื่อรอเรียกเข้าไปตรวจสภาพต่อไปนะครับผมขณะนี้เวลาประมาณ 7:30 นะครับผมเจ้าหน้าที่ก็เริ่มเรียกนำรถเข้าไปตรวจสภาพแล้วครับ ครับผมหลังจากเข้ามาในที่ตรวจสภาพรถแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมาทำการเช็คเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับผมแล้วก็จะทำการขูดเลขเครื่องเลขตัวถังเอามาแปะไว้ในเอกสารด้านหลังนะครับ ผมขณะนี้เวลาประมาณ 7:45 นะครับผมเกือบๆ 8 โมงก็ได้ทำการตรวจสภาพรถเสร็จแล้วครับจากที่อาคาร4แล้วก็จะได้เอกสารตัวนี้มาเจ้าหน้าที่จะบอกว่าให้เรามาที่อาคาร2นะครับผมเพื่อดำเนินการทำการโอนเล่มให้เป็นชื่อเราก็นับว่าเป็นการ ทำงานที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับถ้าเรามาตั้งแต่เช้า ครับผมหลังจากที่เรามาที่อาคาร2แล้วนะครับผมก็ให้ขึ้นมาที่ชั้น2นี่แหละครับถ้าเป็นรถเก๋งนะครับผมรถเก๋งรถกระบะเป็นชั้น2ครับผมแล้วก็เข้ามาทางด้านซ้ายมือก็เจอจุดตรวจเอกสารครับผมให้มาต่อคิวเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจเช็คเอกสารการโอนของเราอีกทีนะครับผมว่าเรียบร้อยหรือไม่นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตรวจเอกสารจากเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ช่องงานรถยนต์นั่งไม่เกิน7คนนะครับอันนี้เป็นรถเก๋งนะครับผมครับผมหลังจากที่เราได้ยื่นเรื่องให้เจ้าหน้าที่ตรงงานรถยนต์นั่งไม่เกิน7คนแล้วนะครับผมเขาก็จะให้บัตรคิวมาทีนี้เราก็มานั่งรอเรียกคิวครับผมวันนี้ก็คิวยาวพอสมควร ค่าโอนเนี่ยมันก็แล้วแต่ที่เขาประเมินมานะครับผมค่าประมาณ 300,000 กลางๆ รวมเบ็ดเสร็จค่า อากรค่าคำขอก็ประมาณ 2,000 นิดๆครับ แต่ว่าหลังจากโอนเสร็จแล้วเนี่ยไปหาอะไรกินที่โรงอาหารขนส่งดีกว่าเห็นนี่ โอ้โห เป็นไง เมื่อกี้แอบชิมไปแล้วรสชาติดีใช้ได้เลยต้มเลือดหมู40 บาทข้าว10 บาทโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วก็วันนี้ขอจบรีวิวการมาโอนรถยนต์ ที่ขนส่งแต่เพียงเท่านี้นะครับ